สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรซึ่งก็ต้องบอกว่าลุกลามไปในหลาย ๆ วงการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกีฬาครับก็จะเป็นกุนขแมร์ที่เขาชอบอ้างว่าเป็นต้นกำเนิดมวยไทยเรื่องของวงการบันเทิงครับพวกละครหรือว่าอะไรต่างๆ บางทีก็บอกเขาบอกว่าละครเรื่องนี้เขาเขาเป็นต้นฉบับนะเขาเคยทำมาก่อนหรืออะไรเงี้ยนะครับผมรวมไปถึงเรื่อง ชุดไทย <laughs> อะไรต่างๆ เคลมกันหนักมากนะครับ แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้ทางเขมรก็ไม่พลาดเช่นกันจริงๆ ผมไม่ทราบว่าเขาตั้งใจเคลมทั้งๆที่รู้ว่าเป็นนักกีฬาของไทยอยู่แล้วหรือเปล่า หรือเขาคิดว่าจะหลอกเราได้จริงๆ หรืออาจจะแค่ปั่นหรือเกรียนอันนี้ก็ไม่ทราบครับ ตอนนี้วอลเลย์บอล ยู สิบเก้า หญิงชิงแชมป์โลกก็มีการแข่งขันแล้วก็ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆ ทางเขมรเขาก็เลยเคลมซะเลยก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันก็ไทยชัดเจนเขาอาจจะปั่นป่วนอาจจะป่วนของทางโซเชียลไทยให้สนุกสนานให้ให้ไม่พอใจก็ได้ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะพูดยังไงนี่ก็คือนักกีฬาไทยไม่ใช่นักกีฬาเขมรหรือว่าอะไรแต่อย่างใด ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรารู้แล้วล่ะว่าเขาตั้งใจป่วนแต่ไอ้ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องที่เขาอยากจะแบบว่ามีการบิดเบือนข้อมูลให้ทางฝั่งเขมรเขารับรู้ว่าเป็นนักกีฬาของเขานะหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจครับผมที่เรารู้ก็คือมันมันก็คือมันดูไม่ดีมากๆเลย เพราะว่าก็เห็นชัดเจนว่าเป็นนักกีฬาไทยก็ยังเคลมว่าเป็นนักกีฬาของเขมรนั่นเอง ในการแข่งขันวอลเลย์บอล ยู สิบเก้า หญิงชิงแชมป์โลกระหว่างญี่ปุ่นกับไทยครับ อย่างที่ทราบว่าเราแพ้ไปแบบว่าสูสีเลยเกมรับพอๆกัน ก็มีผู้ใช้ YouTube <laughs> ชาวกัมพูชาหรือชาวเขมรมาคอมเมนต์ครับว่า this is ยู ไนน์ทีน ก็คือนี่คือ ยู สิบเก้า เขมรนะ เจอกับญี่ปุ่น โอ้โห ช่างกล้านะครับ แค่ชุดนี้ก็ไม่ใช่แล้วมีธงอีกต่างหาก ก็คิดว่าเขาน่าจะปั่นป่วนเฉยๆนะครับ จะมาคิดว่าป่วนให้กับ ก็คือให้ทางแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้มีอารมณ์โมโหเล่น เพราะว่าข้อมูลหรือข้อเท็จจริงเนี่ยมันก็ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นทางคนเขมรเอง หรือคนไทยเองก็รู้อยู่แล้วนี่คือทีมไทย ก็ป่วนซะอย่างนั้นนะครับ เรียกว่าเกรียนเกรียนเต็มขั้นเลย แล้วถ้าดูประวัติการคอมเมนต์ครับแหม่ก็เรียกว่าคอมเมนต์ไปในหลายๆคลิปเลย <laughs> หลายๆคลิปที่มีทีมไทยแข่งนะครับ ก็บอกว่า Cambodia Volleyball is the best team in the world นะฮะว่าไปนู่นเลยครับ แล้วก็แมตช์ที่ไทยแข่งก็มี This is Cambodia team ก็แมตช์ที่อิตาลีเจอไทยก็บอกว่า This is Cambodia team เช่นกันแม่ป่วนปั่นป่วนสนุกสนานเลยนะครับ เรียกว่าเกียนเขมรนี่คือก็ป่วนไปเรื่อยในโซเชียลนะครับ ไม่มีเพลาเลย ก่อนหน้านี้หลายคนก็มองว่าอ่ามันมีดราม่าก่อนซีเกมเรื่องกุนขแมร์หลังซีเกมก็อาจจะหมดไปอะไรประมาณนี้แต่ปรากฏว่าไม่หมดนะครับ ยังมีความเคลื่อนไหวอยู่เป็นระยะ ก็อย่างที่บอกครับว่าคนที่เดือดร้อนเนี่ยก็ไม่ใช่ใครหรอกก็คนไทยเนี่ยไม่ได้เดือดร้อนอะไร เพราะว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหว การรับรู้ของชาวต่างชาติเขาก็รู้ดีว่าชุดแบบนี้เป็นชุดไทย แล้วก็เรื่องของมวยไทยเนี่ยก็เป็นไทยก็เป็นต้นตำรับเขารับรู้นะครับไม่ว่าคุณจะปั่นป่วนยังไงก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงความคิดของคนต่างชาติได้ก็อาจจะเปลี่ยนได้หรือบิดเบือนได้แค่คนในประเทศเขาคือมันก็เหมือนเสียเวลาเปล่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกไม่ค่อยชอบด้วยว่าการที่ทางฝั่งเขมรมีความเคลื่อนไหวอะไรประมาณนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของแรงงานของเขาที่อยู่ในประเทศไทยนะครับจะเดือดร้อนอีกต่างหาก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ